สวัสดีค่ะ ทิพย์นะคะ Product Genius จากสยามนิสสัน เอ อาร์ สาขาเจ้าฟ้านะคะ วันนี้ทิพย์จะพามาดูตัวเจ้า New Nissan Terra ใหม่นะคะ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรเปลี่ยนแปลงจากของเก่าบ้างนะคะสำหรับตัว New Nissan Terra ใหม่เนี่ยนะคะ เริ่มจากกระชังหน้าด้านหน้าเลยนะคะกระชังหน้าด้านหน้าเนี่ยค่ะเราออกแบบให้มันดูใหญ่ขึ้นเพิ่มพื้นที่ของตัวโครเมียมให้มันมากขึ้นนะคะ เพิ่มความหรูหราโดดเด่นเราเพิ่มมากขึ้นถึง สามจุดห้า เท่าเลยนะคะสำหรับพื้นที่ของตัวโครเมียมตัวนี้นะคะ แล้วกระโปรงหน้าค่ะ ออกแบบให้ดู smooth มากขึ้นนะคะเพิ่มเพิ่มความโดดเด่นสวยหรูดูทันสมัยมากขึ้นนะคะแล้วก็มาดูอีกอย่างนึงค่ะอ่ะไฟตัดหมอกนะคะ ไฟตัดหมอกตัวนี้ออกแบบใหม่นะคะ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะ ดูดีไซน์ของของการจัดโครเมียมนะคะ เพิ่มความโดดเด่นดูสวยงามขึ้นนะคะ แล้วก็มาตัวเเรามาดูตัวไฟหน้านะคะ ไฟหน้าสำหรับไฟหรี่ตัวนี้เป็น Daytime Running Light นะคะ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะ ตัวนี้ แล้วก็ไฟหน้าค่ะ ไฟหน้าเป็น แอล อี ดี ถึง สี่ ดวงนะคะ ให้เพิ่มความสว่างจากตัวเดิมถึง สามสิบสี่ เท่าเลยนะคะทำให้การขับขี่ของเราเพิ่มความปลอดภัยทุกเส้นทางเลยนะคะสำหรับตัวนี้ค่ะ ไฟหรี่ก็จะเปิดปิดอัตโนมัตินะคะค่ะ New Nissan Terra ใหม่นะคะ มาด้วยล้ออลอย สิบแปด นิ้วนะคะ ขอบ สิบแปด นิ้ว พร้อมด้วยดิสเบรกนะคะ ตัวนี้ ใหม่เลยค่ะ ดิสเบรกหน้าหลังสี่ล้อเลยนะคะสำหรับตัวดิสเบรกนะคะเพิ่มจานดิสเบรกให้มันใหญ่ขึ้นสำหรับ คู่หน้านะคะ ด้านหลังก็จะเป็นดิสเบรกดิสเบรกทั้งหมดสี่ล้อเลยนะคะ ใหม่จริงๆค่ะสำหรับนิสสันเทอร่าค่ะ ล้อลอย สิบแปด นิ้ว two-tone นะคะ เดี๋ยวทิพย์จะพามาดูด้านท้ายของตัว New Nissan Terra นะคะ ดูจากไฟท้ายนะคะ ไฟไฟท้ายและไฟเบรกจะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เพิ่มตัวนี้ค่ะเป็นโครเมียมฝาท้ายนะคะ พร้อมด้วยโลโก้เทอร่าที่โดดเด่นนะคะ ดูดีมีสไตล์ค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะดูตัวนี้สำหรับประตูก็จะเป็นออโต้นะคะ เป็นตัว auto liftgate ง่ายๆค่ะ แค่แตะ ฝาท้ายเราก็ทำงานนะคะ เป็นตัวออโต้นะคะ ค่ะ easy มากค่ะ พามาดูห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ เดี๋ยวทิพย์ขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงนะคะ เบาะตัวนี้สำหรับเบาะตัวนี้ก็ปรับไฟฟ้านะคะได้แปดทิศทางนะคะ เดี๋ยวทิพย์ขออนุญาตปรับเบาะนิดนึงนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้านะคะ ปรับได้แปดทิศทางค่ะ ล่างข้างบนนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยว ด้านในนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดีไซน์การออกแบบด้านในนะคะการออกแบบเป็น two-tone นะคะทำให้ดูหรูหรารายละเอียดที่ดูโดดเด่นขึ้นนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันที่พวงมาลัยนะคะ ฟังก์ชันก็จะเป็นพวงมาลัยมัลติมีเดียนะคะ อันนี้ก็จะรับโทรศัพท์ที่พวงมาลัยควบคุมดูรายละเอียดจากพวงมาลัยได้เลยนะคะ cruise control ฝั่งนี้ก็จะเป็น cruise control นะคะสำหรับตัวฟังก์ชันมัลติมีเดียนะคะค่ะโอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องผู้โดยสารด้านในนะคะ ออกแบบเป็น two-tone นะคะ เพิ่มความหรูหราให้ห้องผู้โดยสารมากขึ้นนะคะสำหรับตัวเบาะตัวเบาะตัวนี้ก็จะเป็นเป็นเบาะ cavity นะคะ ป้องกันระบบการไม่ล้าเวลาเราเดินทางไกลนะคะสำหรับตัวเบรกมือตรงนี้ค่ะ เพิ่มมาใหม่เลยเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะ ตัวนี้ค่ะและเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของหน้าจอนะคะ หน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอ touch screen เก้า นิ้วนะคะ เดี๋ยวทิพย์ขออนุญาตสตาร์ทรถนิดนึงนะคะ ค่ะดูความเงียบของห้องผู้โดยสารนะคะสำหรับ New Nissan Terra ใหม่เงียบมากค่ะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวหน้าจอกันนะคะ หน้าจอตัวนี้รองรับ Android Auto แล้วก็ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็การ Entertain สามารถรองรับจอแสดงผลด้านหลังค่ะ อันนี้เป็นการเอ่อเป็นครั้งแรกของการเชื่อมต่อแบบ Apple CarPlay แบบไร้สายนะคะ เดี๋ยวสาธิตให้ดูนะคะตัวนี้ ค่ะ การเชื่อมต่อนะคะ เชื่อมต่อแบบไร้สายตัว Apple CarPlay นะคะ สามารถเชื่อมต่อแบบ Wi-Fi ได้เลย แล้วก็เชื่อมต่อไปถึงหน้าจอห้องผู้โดยสารด้านหลังเลยนะคะสำหรับตัว New Nissan Terra ตัวนี้นะคะสำหรับ Nissan Terra ใหม่นะคะ ติดตั้งระบบเสียง BOSE Premium Audio System นะคะ พร้อมลำโพงทั้งหมด แปด ตำแหน่งนะคะ ออกแบบโดย BOSE ให้เหมาะสมกับห้องผู้โดยสารของตัว Terra ใหม่นะคะ โดยเฉพาะสร้างอรรถรสในการฟังเพลงที่สมจริง เหมือนยกเวทีคอนเสิร์ตเข้ามาไว้ในรถเลยนะคะ ให้ประสบการณ์เหนือกว่าให้ภาพแบบสมจริงเหมือนอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยนะคะสำหรับตัว New Terra ตัวนี้ระบบ BOSE นะคะ ระบบเสียงที่ดีที่สุดอยู่ตอนนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวทิพย์จะพามาดูห้องผู้โดยสารทางด้านหลังนะคะ มีความบันเทิงคอยอยู่นะคะสำหรับตัวห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะอ่าเรามาดูหน้าจอค่ะ หน้าจอตอนนี้เราหน้าจอกว้างถึง สิบเอ็ด นิ้วเลยนะคะสำหรับความบันเทิงของเรานะคะ เดี๋ยวทิพย์จะสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะเลือก YouTube ให้ดูนะคะค่ะ เดี๋ยวทิพย์จะ มา test เสียงเบสให้ดูนะคะว่าอ่าลำโพงของเราเนี่ยค่ะ เสียงดีแค่ไหนเนาะเอ่อโอเคค่ะ โอ้ยมันอยู่ในโรงภาพยนตร์เลยนะคะ ให้เสียงเสมือนจริงมาก ตื่นเต้นทุกเส้นทางเลยนะคะ เหมือนทิพย์นั่งอยู่ในเอ่อนั่งดูคอนเสิร์ตเลยนะคะ ตื่นเต้นเร้าใจเสียงสะเทือนหมดเลยนะคะ ไม่มีเบื่อแน่นอนค่ะ ทุกเส้นทางที่เราไปนะคะ มีแต่ความตื่นเต้นเร้าใจนะคะสำหรับตัว Entertain ของเราตัวนี้ง่ายมากค่ะ แค่เชื่อมต่อไวไร้สายก็สามารถทำงานได้อย่างที่เห็นนะคะสำหรับความสะดวกสบายของห้องผู้โดยสารนะคะ เรามีที่เสียบสาย ยู เอส บี ได้ให้ถึง ห้า จุดเลยนะคะ คนห้องผู้โดยสารเยอะแค่ไหนก็รับรองค่ะ ไม่มีการแย่งเสียบสาย ยู เอส บี กันเลยนะคะ เดี๋ยวทิพย์จะพามาดูระบบความปลอดภัยของเจ้านิสสันเทอร่าใหม่ตัวนี้นิดนึงนะคะ นี่ค่ะ มาพร้อมกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ กล้อง Around View นะคะ ตัวนี้ค่ะ จับหมดรอบคันเลยนะคะ ไม่มีโอกาสได้ชนนะคะสำหรับกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาตัวนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ค่ะเราจะมีตัว Blind Spot Warning นะคะ เตือนจุดอับสายตานะคะ สำหรับ New Nissan Terra ใหม่ ค่ะแล้วก็มาดูด้านหน้านะคะ ด้านหน้าตัวนี้ก็จะมีระบบเบรก Emergency Brake นะคะ ระบบเบรกฉุกเฉิน แล้วก็ระบบเตือนก่อนการชนนะคะสำหรับความปลอดภัยของเจ้า New Nissan Terra ใหม่นะคะ ทิปจะพามาดูความปลอดภัยทางด้านหลังรถนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว อาร์ ซี ที เอ นะคะ ตรวจจับ รถที่เข้ามาขณะที่เราถอยนะคะ เรามองไม่เห็นเนี่ยค่ะสัญญาณตัวนี้ค่ะจะคอยเตือนให้ผู้ขับอบอกอย่าเพิ่งถอยนะคะ มันจะมีรถมาทางด้านหลัง safety นะคะ safety สำหรับถอยด้านหลังขณะที่เรามองไม่เห็นนะคะเดี๋ยวทิพย์จะพาไปดูตัวของเครื่องยนต์นะคะ เครื่องยนต์ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดสาม ซีซี นะคะ เครื่อง สองพันสามร้อย ซีซี มาพร้อมด้วยแรงม้า หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้านะคะสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ twin turbo นะคะ เป็นเทอร์โบคู่ค่ะ เราจะมาพบกับตัวโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นของ New Nissan Terra ใหม่ตอนนี้นะคะ พบกับดอกเบี้ยต่ำนะคะ ดอกเบี้ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดสี่เก้า นะคะ พร้อม warranty ตัวรถนะคะ รับประกันคุณภาพรถถึง ห้า ปีหรือ หนึ่งแสนห้าหมื่น โลกันเลยนะคะ แล้วก็ฟรีพวกอุปกรณ์ตกแต่งนะคะฟรีเป็นตัว auto liftgate นะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ แล้วไส้กรองพรีเมียมนะคะ แล้วก็ชุดเชื่อมต่อสมาร์ททีวีพร้อมด้วยพรมปูพื้นของแท้จากนิสสันเลยนะคะสำหรับโปรโมชั่นตอนนี้นะคะสำหรับ New Nissan Terra ใหม่ ตอนนี้เปิดให้ทดลองขับกันแล้วนะคะ สามารถเข้ามาทดลองขับได้ที่สยามนิสสัน เอ อาร์ สาขาเจ้าฟ้าและสาขาภูเก็ตนะคะ ตรงควนดินแดงนะ เข้ามาทดลองขับได้ทั้งสองสาขาเลยนะคะ หรือติดต่อผ่านช่องทาง Facebook เพจบริษัท หรือเบอร์โทรนะคะ ศูนย์ เจ็ด หก สอง หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า สาม แปด นะคะ สามารถติดต่อเข้ามาจองทดลองขับกันได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ทิปขอลากันเพียงเท่านี้นะคะ พบกันใหม่ อี พี หน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ